One, two, three, come on!
ครับผมวิกรมอาจรักษานะครับ ชื่อจริงๆก็คือศิรภพเรียกได้สองชื่อเลยหลายคนเอ๊ะตะลุงคนนี้ไม่เห็นบอกชื่อเลยนะวันนี้บอกชื่อเลยนะครับเรียก
ลุงกลมก็ได้
ได้วิกรมบางทีมันเรียกลอริงมันรอลอลิงมันง่ายกว่านะครับลุงกลมนะครับวันนี้มาคุยเรื่องความงามของลำไผ่ปกติไผ่เนี่ยนะครับปกติมันจะสวยตอนมันมีชีวิตอยู่ นะส่วนใหญ่เลยแต่มีไผ่บางอย่างเนี่ยนะเวลาแห้งเวลาตายถึงจะสวย แปลกนะปกติไผ่มันต้องสวยเวลามีชีวิตนะไอ้พวกนี้ก็กลุ่มหนึ่งที่เราชอบกันแต่นี้ลำแห้งลำที่มันตายแล้วกลับสวย ไปดูกันครับมาสะอาดซะหน่อยเอาไว้โชว์ให้กับคนที่มาเที่ยวชมนะครับ อันนี้ไผ่ทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะไผ่ทั่วทั่วไปลองลองลองโพสอัพดูนะครับนี่ไผ่ทั่วไปอันนี้ไม่ได้มีแลกกงแลกเกอร์อะไรนี่น้ำนะครับนี่มันๆนั่นคือน้ำนะนี่นี่เป็นแบบนี้ทั่วๆไปสีมันจะเป็นแบบนี้เราคุ้นเคยกันแบบนี้นะครับแต่มันมีตัวที่พิเศษเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน ที่มีความพิเศษอยู่ในตัวนะครับพอแห้งแล้วลำแห้งเกิดลายขึ้นมามีความพิเศษมีความงามซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพันธุ์นะครับครับนี่คือ พันธุ์ที่หนึ่งลำที่หนึ่งนะครับ นะนี่ลำแห้งเฉยๆไม่ได้มีชลงชะแลกอะไรนะครับน้ำนะเราต้องการล้างแล้วก็ต้องการให้มันเด่นขึ้นมานะครับตัวนี้เราเรียกว่าไผ่ลายเสือ หรือบางคนเรียกไผ่ลายอังกะลุงหรือว่าไผ่อังกะลุงนะครับ ไอตัวนี้มาจากเมืองนอกนะครับ แต่ว่านานแล้วเท่าที่ฟังประวัติหรือว่าอ่านได้รู้ว่าประมาณรัชกาลที่สองอ่ะคนเอามาทำเครื่องดนตรีอังกะลุงคลุยซากุฮาจินะครับมันสวยยังไงดูสิครับลายและตอนนี้นะสมัยใหม่เลยนะผมเห็นมีบางท่านเอาไปทำอะไรรู้ไหมสายเขียวสายเขียวเขาเอาไปทำบ้องแต่เขาบอกว่าเขาไปขายเมืองนอกนะขายในเว็บในเน็ตอะไรเขาเห็นไหมครับทีนี้ลายแบบนี้มันมีอยู่แล้วแต่ว่าความแก่มันอาจจะมีลวดลายต่างกันนะครับ คือไผ่ลายเสือเหมือนกันนะครับเราจะสังเกตง่ายๆคือมันเป็นปื้นซึ่งผมมองออกครับปื้นมันจะปื้นใหญ่ๆพวกนี้นะปื้นใหญ่ๆ นะครับซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะ สวยดีนะครับแต่ลำจริงๆไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ตัวนี้นะก็ถ้าเกิดเราจะใช้งานก็คือว่าเอาไปใช้งานที่ไม่รับน้ำหนักมาก นะครับแล้วก็แต่ว่าเสียงดีพวกนี้นะความแกร่งดีเสียงดีมันถึงได้ไปทำเครื่องดนตรีเรื่องขลุ่ยเรื่องอังกะลุงนะอาจจะไปเป็นเรื่องของอย่างอื่นที่ ตอนนี้ก็แล้วแต่ความสร้างสรรค์ของผู้คนนะครับนี่พันธุ์เดียวกันนะครับลายอาจจะ แตกต่างกันเล็กน้อยแต่พันธุ์เดียวกันนะครับนี่คือไผ่ลายอังกะลุงหรือไผ่ลายเสือตัวนี้ ชื่อทั่วไปก็คือไผ่ลายเสือแต่บางคนอาจจะจำชื่อวิทย์ก็คือแบมบูซ่ามาคูลาต้าเผื่อเราจะ search คำนี้นะครับลองลองใช้คำนี้อยู่นะครับมันสวยแหล่งกำเนิดนี่อินโดนีเซียแต่ว่าเมืองไทยโตดีมากนะครับคำนี้นะครับประมาณสามนิ้วเต็มที่เลยเนี่ยใกล้ๆสี่ สี่นิ้วอะนะเคยเคยเห็นอยู่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่เล็กกลางใหญ่เล็กตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไปนะครับก็มีการใช้ประโยชน์เวลาคนที่เอาไปทำอังกะลุงเนี่ยเขาก็ต้องใช้ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ผสมกันนะครับนี่คืออังกะลุงทั้งปัจจุบันนะคนใช้งานแค่เครื่องดนตรีซึ่งมันก็เป็นงานที่ใช้ประโยชน์ได้วงแคบผมว่าถ้าเกิดเราใช้เรื่องเฟอร์นิเจอร์เรื่องเครื่องเรือนนะหรือว่าทำบ้านมันก็จะใช้งานเพิ่มขึ้นซึ่งตัวนี้ผมมองว่าสวยนะครับก็แล้วแต่ว่าคนไปสร้างสรรค์ดัดแปลงเอาตัวนี้อ่ะตัวที่หนึ่งผ่านนะครับครับตัวที่สองนะครับที่อยากแนะนำวันนี้นะครับคือผากลายจุด ซึ่งถ้ามองเผินๆแม้แต่ผมเองอ่ะถ้าไม่มีใครอธิบายนะเราก็มองว่าตัวเดียวกับลายเสือนั่นแหละจริงๆคนละตัวครับทำไมหรือครับลองดูดิครับจุดประเนี่ยมันต่างกันนะมันไม่เป็นปื้นใหญ่ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์ของมันแบบหนึ่งนะครับตรงนี้เราเรียกว่าผากลายจุดนะอยู่แหล่งภาคไหนแหล่งภาคใต้นะครับนี่ผมก็ไปได้พันธุ์มาจากภาคใต้นะครับกำลังเร่งขยายพันธุ์อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับมันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับแต่ก็มีความคล้ายคลึงคือไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นี่นะครับสามลำแรกเนี่ยคือลายเสือนะครับอันนี้คือลายจุดครับซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยผมก็บอกว่ามันตัวเดียวกันแต่จริงๆแล้วมันมีความละเอียดความแตกต่างกันนะครับ ก็จริงๆก็อาจจะชดเชยทดแทนกันได้แต่ถ้าเกิดคนอยากจะเก็บสายพันธุ์ก็ก็น่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ลำมันจะตรงเนี่ยข้อข้อดีของเขาคือถ้าเป็นตัวลายเสือเนี่ยนะเวลาปลูกจริงๆลำมันค่อนข้างคดในกอเนี่ยลำค่อนข้างคดแต่ตัวนี้ตรงเป๊ะ นี่แหละความแตกต่างของมันนะเวลาเป็นทรงอ่อนมันจะตรงครับตัวนี้ลำจะตรงมาก ตัวที่สามนะครับที่จะแนะนำก็คือผากลายนกคุ้มครับ นกคุ้มนกคุ้มนกคุ้มนะครับไปดูดิครับสวยมากนะครับและเป็นเอกลักษณ์คือมีขีดขีดประประนะครับลองดูแต่ว่าถ้าเกิด close up จริงๆจะเห็นว่าไผ่ตัวนี้มันมันไม่ได้อ่าคือไม่ได้ของใหม่ไงเราไม่ได้ treat น้ำยาอะไรนะครับมันก็จะโดนพวกเชื้อราบ้างอะไรบ้างแต่สวยครับดูดิทรงภาพรวมๆของมันนะครับไผ่ผากลายนกคุ้มนะครับ เห็นไหมครับ อ่าลองมาเทียบหน่อยเอามาเทียบกันหน่อยนะครับ เป็นยังไงเห็นไหมครับความแตกต่างของเขา นะตัวนี้ นะตัวนี้เราแยกออกเพื่อให้ชัดเจนก็คือมี อย่างนี้ครับ นะ อันนี้ลายเสือ อันนี้ลายจุดอันนี้ลายนกคุ้มครับ สามแล้วนะครับ ตัวที่สี่นะครับตัวนี้ก็คือบางคนเรียกว่าลายดำนะครับหรือว่าสมัยใหม่มีคนช่วยตั้งชื่อแล้วว่าลายพระนายเพราะว่าลุงนายเนี่ยเขาเป็นคนไปเจอเขาขึ้นมาแล้วก็เลยมีคนช่วยเขาเรียกว่ายองนะให้ให้เป็นชื่อเขาเลยลายพระนายสวยครับผมมองแล้วเออมันลายขีดดำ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 มันก็แปลกดีเนาะไผ่ธรรมดาแห้งไม่ได้เรื่องเลยแต่อันนี้ยิ่งแห้งยิ่งสวยยิ่งถ้าเกิดไปโดนชะแลกโดนอะไรแล้วก็งานแบบนี้นะ แจ๋วเลยเราก็เร่งขยายอยู่ตัวนี้เรามีพันไว้พอสมควรเลยครับลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าของใต้เนี่ยมันของแปลกของดีเนี่ยบางทีก็ต้องยอมตัดใจที่จะมีของแบบนี้มาอ้าวลองมาดูนะครับ นี่นะครับ นี่ ต่างกันไหมครับชัดเจนนะว่าต่างนะมันคนละตัวกันนะครับ ตัวที่หนึ่งลายอะไรลายจุดอันนี้ลายเสือลายนกคุ้มอันนี้คือลายดำหรือลายพระนายเอาเรียกลายพระนายดีกว่านะสี่ตัวละ ครับนี่คือตัวที่ห้านะครับอันนี้ก็มีเสน่ห์แต่นี้แม่พันธุ์เนี่ยเรายังเล็กอยู่จริงๆมันอาจจะโตกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้แม่พันธุ์ผมยังเล็กอยู่มันก็มีเสน่ห์มีลายลายขีดประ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 นะครับอันนี้คืออะไรไผ่ผาก ลายพัทลุงนะครับนี่ได้มาจากพัทลุงนะครับ ลองมาเทียบกันดูที่ครับ ลายก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้ลายขีดประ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  ต่างกัน นะครับ ทุกอันเนี่ยเรามีแม่พันธุ์หมดแล้วนะครับ แม่พันธุ์มีมานะครับ ห้าตัวตอนนี้นะครับจริงๆมีหกแต่ว่าตัวที่หกเนี่ยเราไม่มีลำแห้งโชว์เราเรียกว่าไผ่ผ่าบาร์โค้ดนะครับเพิ่งไปได้มาเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็เลยไม่มีลำให้เห็นนะ นี่ครับมีห้าตัวนะครับ ไผ่ที่เป็นลำลายๆเนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นตลาดเล็กๆตลาดเฉพาะ มีผู้คนที่เข้าใจตลาดนี้หรือว่ามีของเนี่ยยังน้อยอยู่ ในคลิปต่อไปนะครับจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับไผ่ที่เป็นลำลายๆทั้งห้าตัวครับต้นพันธุ์นะไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะเดี๋ยวบางคนจะเข้าใจผิดอันนี้ก็คือเป็นฉากหลังสวยๆฝากว่าครั้งหน้าครับเรามาเจอกับต้นพันธุ์ของทั้งห้าตัวนี้ครับ ฝากติดตามช่อง Nanaphan Bamboo เฟซบุ๊กสวนไผ่นานาพันธุ์สวน หรือว่าเพจนานาแบมบู ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับ